สวัสดีค่ะรูเล็ตกดเองของเราวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องมีสูตรดีๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ สูตรของเราวันนี้คือการคลุมหกหมายเลขบวกกับคลุมสี่หมายเลขนะคะ แบบไหนไปดู
นะ
อ่าสูตรของเราหน้าตาแบบนี้นะคะ หมายเลขที่จะตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่สี่หมายเลขเท่านั้นนะคะ คือหมายเลขเก้า สิบสาม สามสิบ และสามสิบสี่เท่านั้นนะคะ เพราะเราคลุมไว้ไม่ถึงนะคะพี่คะโอเคไปดูกันเลยว่าไม้นี้อ่ะสูตรนี้จะพาพี่ๆหาเงินได้หรือไม่นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ
กระดานนี้ไม่มีตัวคูณนะคะ กระดานนี้ไม่มีตัวคูณค่ะ ไปดูนะคะ
ไปดูค่ะ ลงที่หมายเลข สิบเก้านะคะ ลงที่หมายเลขสิบเก้านะคะ จ่ายมาที่สามร้อยบาทนะคะ โอ้โห ลงหมายเลขสิบเก้านะคลุมหกหมายเลขไว้แค่ห้าสิบนะคะอ่ะถ้าสมมติว่าไม่บวกแบบนี้นะคะ ขอขอเพิ่มนะคะ
เพิ่มไปแบบนี้แล้วกัน นะ
ขอเพิ่มสองจุดนี้ก่อนนะคะพี่คะ แล้วก็เราก็ไปดูว่าอ่ะเราจะตามทุนคืนได้หรือไม่นะคะพี่คะ ไปค่ะ ไม้นี้มีตัวคูณไหมไม่มีเหมือนกันนะคะ ไม่มีเหมือนกันนะ ก่อนจะเข้าตั้งเป้าไว้เลยนะคะว่าจะเอาเท่าไหร่นะคะ เล่นได้แล้วรีบออกเด้อ เอาลงมาที่หมายเลขศูนย์จนได้นะพี่นะ ลงมาที่หมายเลขศูนย์จนได้นะคะเฮ้ย โอเค ไม่บวกแบบนี้นะคะ
ไม่บอกอย่างนี้เมื่อกี้ลงเลขศูนย์ใช่ไหมเราซ้ำไปที่ นี่ละกัน นี่ละกัน เว้นตรงนี้ไว้เลยนะคะ
น้องขอเสี่ยงนะคะ เว้นไว้เลยนะ ไปดู ไปดูนะคะ เว้นไป ไปดู อ่ะ มีตัวคูณไหม ไม่มีนะคะหืมไม่กล้าคูณให้ละสิ ถ้ากล้าคูณให้นี่แบบบอกเลย ลงที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ ลงที่หมายเลขสิบเอ็ดนะคะสองเด้งแบบนี้นะคะ หมายเลขสิบเอ็ดสองเด้งแบบนี้จ่ายมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะพี่คะ นี่กำไรเราขึ้นมาแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ไปค่ะ ขออีกไม้สุดท้ายแล้วกันนะคะพี่คะ ไม้สุดท้ายแล้วกันเรามาดูว่าจะเป๊ะหรือไม่นะคะ ถ้าได้แล้วรีบออกเลยนะน้องบอกแล้วนะคะพี่คะ อย่าเล่นต่อนะ อย่าเล่นต่อนะคะ ใครชอบสูตรนี้ก็ตามได้ที่ไลน์แทงที่น้องให้ไว้นะคะ ไม่ชอบสูตรนี้อยากดูสูตรอื่นก็ตามมาได้เลยที่นี่ ช่องของน้องได้เลยนะคะพี่คะอ่าไม้นี้ก็แจกมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย อีกแล้วนะคะ กลับบ้านไปที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ กำไรก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ